สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ RMUTP UPDATE นะคะเราก็จะมีเรื่องราวต่างๆมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครเราก็จะมีนำมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำแบบนี้เลยนะคะพบกันได้ค่ะผ่านทาง3ช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะเข้าไปได้ที่ RMUTP LIVE ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางก็คือเว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ทั้ง3ช่องทางนี้คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจของเรากันด้วยนะคะเช่นเคยเลยนะคะคุณผู้ฟังก็มาอยู่กับฝนนันทนาสีมาแบบนี้เราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันเช่นเคยแล้ววันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากกันอีกแล้วเนื่องจากว่าในวันที่10กันยายนของทุกปีนะคะก็เป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกซึ่งในครั้งก่อนนะคะเราก็เคยคุยกันนะคะถึงเรื่องของการให้บริการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยานะคะของทางด้านมทร.พระนครเรานะคะที่จะให้บริการกับนักศึกษาบุคลากรนะคะรวมไปถึงประชาชนทั่วไปที่หากว่ามีปัญหาเศร้าท้อแท้ใจหรือไม่สบายใจกังวลใจในเรื่องอะไรก็ตามนะคะก็สามารถที่จะมาใช้บริการการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยากับทางมทร.พระนครของเรากันได้แต่ว่าความจริงแล้วนะคะจุดสุดท้ายของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าหรือว่าผู้ที่มีภาวะซึมเศร้านะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ขั้นรุนแรงที่สุดนะคะก็คือการฆ่าตัวตายนั่นเองซึ่งอัตราการฆ่าตัวตายนะคะก็เรียกได้ว่ามีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นแทบจะทุกปีเลยและเนื่องในวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกปีนี้ค่ะเราก็เลยเชิญดร.นเรศ กันทวงศ์นะคะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและนักจิตวิทยาการปรึกษาคณะศิลปศาสตร์มทร.พระนครนะคะมาพูดคุยในรายการของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงความสำคัญนะคะของวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกมาดูสถิติแนวโน้มการฆ่าตัวตายกันนะคะว่าเป็นอย่างไงแล้วก็สุดท้ายเราจะมีแนวทางในการป้องกันการฆ่าตัวตายได้ยังไงวันนี้มาหาคำตอบกันได้กับดร.นเรศ กันทวงศ์ค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะก็อย่างที่ฝนบอกเอาไว้ในช่วงแรกของรายการแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะถึงเรื่องของวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกซึ่งก็ตรงกับวันที่10กันยายนของทุกปีค่ะแล้ววันนี้นะคะได้รับเกียรติจากดร.นเรศ กันทวงศ์ค่ะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์มทร.พระนครและนักจิตวิทยาการปรึกษานะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งจากท่านอาจารย์นะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราเกี่ยวกับวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์โอก็อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์โอค่ะ
ครับ สวัสดีคุณฝนแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะก็สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันในเรื่องของการให้บริการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาของมทร.พระนครค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันสำคัญเหมือนกันนะคะก็เป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกวันนี้เราก็เลยกลับมาคุยกันถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งอย่างแรกเลยนะคะอยากให้อาจารย์พูดถึงความสำคัญของวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกค่ะ
ครับผมก็สำหรับ วันที่ 10 กันยายนนะครับของทุกปีอย่างที่คุณฝนได้กล่าวไว้นะครับว่าเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกวันนี้มันมีความสำคัญยังไงนะครับจริงๆแล้ววันนี้มันเริ่มต้นนะครับมันมาจาก
ค่ะ
องค์การอนามัยโลกครับ WHO เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องของ การอนามัยของโลกใบนี้นะครับเขาก็ได้ ศึกษาจากสถิติข้อมูลต่างๆจากการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นทั้งโลกของเราเนี่ยนะครับซึ่งมันก็มีสถิติที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ในแต่ละปีครับจะมีแนวโน้มคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามากกว่า1ล้านคนนะฮะเมื่อเราคิดค่าเฉลี่ยออกมาแล้วมันจะพบว่ามันจะมีคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จ1คนต่อทุกๆ40วินาทีซึ่งมองแล้วเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วซึ่ง การฆ่าตัวตายสำเร็จของแต่ละเคสนั้นน่ะมันไม่ได้เพียงแค่กระทบต่อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับมันส่งผลกระทบต่อในเรื่องของจิตใจอะครับของพ่อแม่ของพี่น้องของสามีของภรรยาของเขาหรือเพื่อนๆหรือบุคคลที่อยู่รอบข้างเขานะตลอดจนคนที่ได้อ่านข่าว ได้อ่านเรื่องราวการจากไปของเขาก็ได้รับผลกระทบทางจิตใจด้วยเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ด้วยเหตุนี้ครับคุณฝนเขาก็เลย ต้องรณรงค์แล้วแหละเราต้องรณรงค์แล้วก็ต้องหาวิธีการให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการที่เราจะช่วยกันในการที่เราจะป้องกันไม่ให้คนที่เรารักหรือว่าไม่ให้คนที่อยู่รอบข้างเรานั้นฆ่าตัวตายนะครับจากไปด้วยวิธีการอันไม่สมควรมันมีวิธีการอะไรบ้างล่ะที่เราจะช่วยกันนะครับดังนั้นครับคุณฝนเขาก็เลยจึงประกาศนะครับให้ทุกๆวันที่10กันยายนของทุกปีนะฮะเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกโดยประกาศครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2546 นะครับหรือว่าเมื่อปีคริสต์ศักราช 2003 นั่นเองนะครับก็เป็นการรณรงค์ให้ทุกคนทั้งโลกเนี่ยนะครับตระหนักถึงความสำคัญครับ
ค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงสถิติไปบ้างแล้วนะคะอยากทราบถึงแนวโน้มการฆ่าตัวตายค่ะว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ถ้าในปัจจุบันนะ แนวโน้มการฆ่าตัวตายหรือว่าสถิติในการฆ่าตัวตายถ้าในประเทศไทยนะล่าสุดนี้เลยนะครับกรมสุขภาพจิตนะครับเขาได้มีการประชุมกันนะในคณะกรรมการสุขภาพจิตแห่งชาติเขามีการประชุมกันเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ได้ติดตามเรื่องของสถานการณ์การฆ่าตัวตายแนวโน้มน่าตกใจฮะแนวโน้มเป็นประมาณว่า วัยรุ่นไทยอะครับมีการฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยสูงขึ้นกว่าวัยทำงานถึง4เท่าด้วยกันฮะ
อืมค่ะ
อันนี้คือน่าเป็นสิ่งที่ต้องกังวลใจว่าเฮ้ยใน4ปีนี้วัยรุ่นไทยเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มสถิตินะครับโดยมีข้อมูลอย่างนี้ครับว่าในปี2ในวัยรุ่นไทยนะครับที่ฆ่าตัวตายตั้งแต่อายุ 15 ถึง 24 ปีนะครับในช่วงปี 2563 เนี่ยอัตราการฆ่าตัวตายของวัยรุ่นไทยอยู่ที่ประมาณ 428 คนถือว่าตัวเลขที่สูงเลยนะฮะ นอกจากนี้ในปี 64 ที่ผ่านมาเสียชีวิตนะครับจากการฆ่าตัวตายเนี่ย 439 คนนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่มาจากกรมสุขภาพจิตก็ได้เห็นแนวโน้มว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยจะเข้าสู่การที่จะตัดสินใจหรือว่ามีปัญหามากนะฮะที่อาจจะทำให้เขาตัดสินใจไปถึงเรื่องของการฆ่าตัวตายได้นะครับแล้วที่สำคัญก็มีสถิติรายงานนะครับว่าเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง นะในการที่จะฆ่าตัวตายสำเร็จอย่างนี้ครับเป็นต้นแต่ในกลุ่มคนทำงานก็มีนะครับนะฮะสถิติแนวโน้มของคนทำงาน
อืม ค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นวัยทำงานตอนต้นอายุตั้งแต่ 25 ถึง 34 ปีนะครับก็จะมีอัตราการฆ่าตัวตายนะครับในปี 2563 ประมาณ 896 คนนะครับในขณะเดียวกันนะครับในปี 64 ก็จะมีการฆ่าตัวตายเนี่ยสูงถึง 956 คนด้วยกันครับอันนี้ก็คือเป็นสถิติเบื้องต้นนะครับแต่ว่าในวัยรุ่นจะมีความสูงกว่าเดิมครับจากเดิมเนี่ย ครองแชมป์ก็คือวัยทำงานแน่นอนอยู่แล้วแต่หลังๆระยะหลังเนี่ยครับ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับวัยรุ่นไทยมีการฆ่าตัวตายเนี่ยค่อนข้างสูงและน่าเป็นห่วงมากๆเลยครับ
สาเหตุส่วนหนึ่งความจริงแล้วก็น่าจะมาจากพวกสื่อ Social ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยนะครับแต่มันมีข้อมูลอีกอันหนึ่งด้วยนะเราก็ค้นพบนะครับว่า วัยรุ่นไทยจากการศึกษาของกรมสุขภาพจิตเขาก็ค้นพบมานะครับว่าในวัยรุ่นนะเขาก็พยายามนะเขาอยากจะให้ ในองค์กรของเราในองค์กรที่เป็นสถาบันการศึกษาครับ
ค่ะ
ได้มีการพัฒนาบุคลากรนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจนะครับมีทัศนคติที่ดีต่อบุคคลที่มีปัญหาสุขภาพจิตมันเสมอเหมือนกับว่าเขาป่วยอ่ะแล้วมาเรียนแต่ว่าคนที่อยู่ในสถาบันการศึกษากลับไม่เข้าใจเขามีการทีสเขามีการแสดงออกไม่เหมาะสมก็อาจจะขัดแย้งต่อสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันอาจจะทำให้เขาดิ่งลงก็ได้เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าสถาบันการศึกษาเข้าใจเขามากขึ้นมีบุคลากรที่มีความรู้มีความเข้าใจนะมีความพร้อมมีระบบดูแลช่วยเหลือเขาด้านสุขภาพจิตที่ชัดเจนขึ้นมีการคัดกรองมีการประเมินที่ดีขึ้นมีความเป็นระบบระเบียบมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นทางหนึ่งที่จะสามารถดูแลเขาได้อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะก็พอทุกวันนี้หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าโรคซึมเศร้าหรือว่าอาการซึมเศร้าเนี่ยเป็นเพราะอะไรหลายคนก็ไม่เข้าใจนะคะแล้วก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบไม่จริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจใหม่นะคะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะในการที่จะลดอัตราการฆ่าตัวตายนะคะในเด็กวัยรุ่นของเราได้เหมือนกันนะคะ
ต้องเลยครับถ้าเราเข้าใจดีขึ้นครับ
ค่ะและ อืมค่ะแล้วปัจจัยอะไรบ้างคะที่ทำให้คนส่วนใหญ่ตอนเนี้ยค่ะทำการฆ่าตัวตายอะค่ะ
อืมครับส่วนใหญ่นะครับจากการศึกษาเนี่ยปัจจัยที่ทำให้คนส่วนใหญ่นั้นเกิด การคิดฆ่าตัวตายหรือว่าฆ่าตัวตายสำเร็จส่วนใหญ่ที่เราสังเกตดูคุณฝนจะได้เห็นข่าวต่างๆที่ออกมาถูกไหมฮะว่าในระยะหลังแทบจะมาทุกอาทิตย์เลยเนาะคุณฝนเนาะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่
เราจะเห็นข่าว ตลอดเลยเรื่องการฆ่าตัวตายของคนเนี่ยจะออกมาเรื่อยๆทุกอาทิตย์เลยสัปดาห์ละคนสองคนเนี่ยครับนี่คือความถี่ที่มันปรากฏนะฮะทีนี้ปัจจัยที่มันทำให้เกิดขึ้นนะปัจจัยมีอยู่2อย่างด้วยกันขออนุญาตแบ่งอย่างนี้ปัจจัยหนึ่งก็คือเป็นเรื่องปัจจัยทางด้านชีวภาพปัจจัยชีวภาพมันก็จะมาจากในเรื่องของเคมีในสมองต่างๆของเราในร่างกายที่ทำให้เรานั้นมีอาการเป็นซึมเศร้านะครับหรือว่าคนที่มีโรคทางจิตเวชนั่นเองนะครับก็จะมีนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ง่ายสถิติเนี่ยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่นะครับ9ใน10คนเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
มีภาวะซึมเศร้านะครับเป็นต้นนะฮะเขาก็จะคิดฆ่าตัวตายเพราะอย่างที่บอกซึมเศร้าร้ายแรงที่สุดของซึมเศร้าคือการที่คนนั้นอ่ะคนที่เขาป่วยอ่ะเขาไม่รักและไม่เห็นคุณค่าในตนเองแล้วแล้วเขาก็จึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตลงนะครับเพราะนั้นก็9ใน10ครับมาจากอาการที่ป่วยทางจิตเวชนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นปัจจัยทางด้าน ทางสังคมนะฮะปัจจัยทางด้านสังคมคือเป็นปัจจัยภายนอกก็แหละมันก็จะค้นพบได้ว่าปัจจัยเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยในเรื่องของปัญหาสัมพันธภาพ แนวโน้มสังคมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มันเข้ามานะครับคนเสพข่าวได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นการยับยั้งชั่งใจต่างๆมันก็เกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่มันเป็นปัญหาจากสิ่งแวดล้อมปัญหาจากเพื่อนปัญหาจากครอบครัวอย่างนี้ครับก็ส่งผลมากระตุ้นทำให้เกิดการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นได้มากระตุ้นภาวะของอาการที่เป็นซึมเศร้าได้นะฮะบางคนเนี่ยที่เกิดขึ้นมาที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยทุกคนอาจจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจในยุคถ้าย้อนหลังกลับไปในสมัยปี 40 น่ะการฆ่าตัวตายเหตุปัจจัยก็จะมาจากในเรื่องของเศรษฐกิจถูกไหมฮะในยุคที่ต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยครับแต่ยุคปัจจุบันมันก็จะอาจจะมาจากในเรื่องของนอกจากเคมีในสมองที่มาแรงแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพสังคมแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วเราปรับตัวไม่ได้นะครับหรือการบูลลี่กันนะครับหรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการเสพข่าวนะฮะ ที่เราไม่มีการยับยั้งหรือมีวิธีการที่เราจัดการตัวเองไม่ได้มันก็ส่งผลให้เกิดความเครียดที่สะสมนะครับแล้วก็ทำให้สุดท้ายท้ายที่สุดก็คนคนนั้นก็ป่วยแล้วก็สุดท้ายก็ฆ่าตัวตายเกิดขึ้นครับอันนี้ก็คือเป็น2ปัจจัยครับ
อืมแล้วตอนนี้อะคะอย่างที่บอกว่าอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยค่อนข้างจะสูงทีเดียวแล้วอย่างเงี้ยค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเขามีแนวนโยบายอย่างไรบ้างคะในการที่จะป้องกันการฆ่าตัวตายอะค่ะ
ครับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็เขาก็จะมีศูนย์นะครับป้องกันการฆ่าตัวตายอยู่ของกรมสุขภาพจิตนะฮะเขาก็ทำงานอย่างต่อเนื่องโดยประสานเครือข่ายต่างๆทุกตำบลเขาก็จะประสานเรื่องนี้ไว้นะครับเพราะว่าเมื่อมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นแน่นอนก็จะมีการรายงานเกิดขึ้นนะครับว่ามีการฆ่าตัวตายจากภูมิภาคใดเป็นยังไงเขาก็จะมาเก็บเป็นข้อมูลแล้วก็จะมีแผนมีนโยบายครับในการที่เขาจะพยายามป้องกันเขาก็จึงมียุทธศาสตร์นะครับในการที่เขาจะป้องกันการฆ่าตัวตายระดับชาติเนี่ยแผนนี้ก็จะเป็นแผนยุทธศาสตร์ปี 64 จนถึง 65 นะครับ ยุทธศาสตร์ที่1เขาจะเน้นเรื่องของการ ส่งเสริมนะครับส่งเสริมการรับรู้ข้อมูลทางด้านสวัสดิการทางสังคมนะฮะสุขภาพขั้นพื้นฐานรวมถึงในเรื่องของการเสริมสร้างพลังใจให้ประชากรในกลุ่มเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนั้นน่ะได้มีโอกาสรับถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับยุทธศาสตร์ที่2เขาจะเน้นเรื่องของการพัฒนาระบบคัดกรองนะฮะพยายามที่จะค้นหาพยายามที่จะเฝ้าระวังกลุ่มประชากรครับที่มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนะครับในระดับที่รุนแรงนะครับให้มันครอบคลุมทุกมิติอาจจะใช้เรื่องของความร่วมมือทางด้านอสม.ถ้าพูดถึงกรณีอยู่ในชุมชนอาสาสมัครสุขภาพของตำบลเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็จะมาช่วยกันในการที่จะคัดกรองกลุ่มคนที่มีแนวโน้มนะฮะที่จะมีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายก็จะพัฒนาระบบเนี้ยให้มันเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ให้มันทั่วถึงมากขึ้นยุทธศาสตร์ที่3ที่เขาจะใช้นะครับเขาจะพัฒนารูปแบบกลไกการจัดการแบบบูรณาการในจังหวัดที่มันมีคนฆ่าตัวตายสูงๆครับในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมเขาก็จะช่วยบูรณาการกันแล้วก็หาความร่วมมือร่วมกันว่าจะมีวิธีการใดบ้างที่จะสามารถบริหารจัดการนะครับหรือว่าลดความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายในพื้นที่นั้นๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายเป็นยุทธศาสตร์ที่4ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับตลอดจนในเรื่องของนวัตกรรมในการที่จะสนับสนุนในการป้องกันนะครับหรือว่าแก้ไขปัญหาในการฆ่าตัวตายนะครับสื่อต่างๆที่ผลิตออกมานะครับหรือช่องทางในการที่จะทำให้ผู้ป่วยหรือว่าบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยมีโอกาสได้เข้าถึงเทคนิคหรือว่าวิธีการหรือว่าแนวทางในการที่จะดูแลช่วยเหลือคนข้างเคียงได้ง่ายขึ้นเขาก็จะทำแผนยุทธศาสตร์อย่างนี้ครับออกมาในการที่จะรับมือนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเขาก็จะมอบหมายให้สาธารณสุขทั่วประเทศครับในการดำเนินการตลอดจนนะครับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมสุขภาพจิตก็พยายามมุ่งเน้นนะครับให้ สถานศึกษาทุกสถานศึกษาเนี่ยได้จัดบริการให้คำปรึกษานะฮะแล้วก็ได้ระบุไว้อยู่ในการประกันคุณภาพการศึกษาให้เรามีบริการนี้อยู่นะฮะตลอดจนได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในสถานศึกษาเราอะครับให้มีศักยภาพในการที่จะเป็นผู้ให้การปรึกษาได้สามารถรับฟังปัญหาต่างๆได้สามารถมีทักษะในการที่จะสังเกตนะฮะนักศึกษาของเราที่มีภาวะของการที่จะซึมเศร้าก็ดีที่จะนำไปสู่การฆ่าตัวตายอย่างนี้ครับเป็นต้นนี่ก็คือเป็นแนวทางที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาส่งเสริมนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยของมหาลัยเราก็ ขานรับเป็นอย่างดีมหาลัยก็จึงมีศูนย์บริการให้การปรึกษาอยู่ที่กองพัฒนานักศึกษาครับ
และทีนี้มาถึงอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนอาจจะรอคอยนะคะเพราะว่าอาจจะมีคนที่รักหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเขามีอาการแปลกๆไปทีนี้สำหรับคนทั่วๆไปค่ะอาจารย์เราสามารถที่จะดูแลคนที่เรารักที่มีแนวโน้มหรือว่ามีสัญญาณว่าเขาอาจจะกำลังคิดฆ่าตัวตายเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอยากจะบอกแล้วก็อยากจะเชิญชวนเนื่องในวันที่10กันยานี้เป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะครับก็ไม่อยากให้แค่เป็นวันนี้เป็นวันเดียวที่จะป้องกันเนาะอยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงก่อนนะความสำคัญของการป้องกันการฆ่าตัวตายหรือว่าการฆ่าตัวตายคนที่เขาคิดฆ่าตัวตายจริงๆแล้วเป็นคนที่น่าสงสารเนาะนะเขาก็ไม่อยากจะจากไปหรอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีวิธีการอะไรบ้างที่เราจะช่วยเหลือเขาล่ะนะฮะเราจะช่วยเหลือเขายังไงเราจะดูแลเขายังไงนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณสัก5ขั้นตอนนะฮะที่จะมอบไว้เป็นแนวทางนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือเราจะต้องเน้นในเรื่องของการมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน
อืม
นะฮะเราจะต้องไม่ห่างเหินกันมากจนเกินไปกับคนที่เรารักนะฮะมีการกระชับความสัมพันธ์กันนะฮะคอยสอดส่องดูแลกันมีบทบาทหน้าที่ในกลุ่มที่ชัดเจนพยายามให้บทบาทกับเขานะฮะในการที่เขาจะมีบทบาทในกลุ่มของเราอย่างเงี้ยครับ อันที่สองเราจะเน้นในเรื่องของการสื่อสารนะต้องเป็นการสื่อสารที่ดีนะเป็นสุนทรียะสนทนาการสื่อสารนะครับควรที่จะต้องเน้นไปที่การสื่อสารที่มันแตะไปที่ความรู้สึกของเขาโดยตรงเขาต้องการอะไรเราจะเน้นสื่อสารผ่านความรู้สึกอะครับเพื่อจะให้เข้าใจนะฮะว่าผู้ เพื่อนของเราหรือคนที่อยู่ข้างๆเรานั้นเขามีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับเราจะพยายามไม่สื่อสารโดยใช้สมองแต่เราใช้ใจในการที่จะสื่อสารกันนะครับเพื่อจะให้เกิดความสื่อสารนำไปสู่การเข้าใจเขามากขึ้นนั่นเองนะครับมันก็จะสามารถทำให้เรานั้น
ค่ะ อืม
ช่วยเหลือเขาได้หรือแม้แต่การสื่อสารไม่เพียงแต่คำพูดนะ มันเป็นการสื่อสารโดยใช้การที่เราใช้สายตาก็ได้เราใช้การยิ้มให้เขาก็ได้เราใช้การจับมือเราใช้การโอบกอดเราใช้การสัมผัสก็ได้สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ที่ดีที่ทำให้ผู้ได้รับการสื่อสารนั้นเขาได้รับความอุ่นใจไม่เดียวดายนะฮะและเขาก็จะไว้ใจและเขาจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับอันนี้อย่างที่สอง
ค่ะ
ส่วนอันที่สามนะครับเราควรที่จะต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะฮะ มันคือการที่เรานั้นให้เวลากับคนในครอบครัวมากขึ้นถ้าเรารู้ว่าคนในครอบครัวเรามีใครที่มีภาวะเสี่ยงให้เวลากันมากขึ้นครับใช้เวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นมีการท่องเที่ยวด้วยกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นนะครับหลีกเลี่ยงการที่เราจะคุยกันผ่านไลน์แล้วแหละเราอาจจะต้องนัดเจอกันคุยกันบางครอบครัวในปัจจุบันนี้คุณฝนจะสังเกตได้ว่าเจอกันผ่านไลน์มากกว่าที่บนโต๊ะกินข้าวด้วยซ้ำไป
อืม สวัสดีทุกเช้านะคะ
นะฮะ ใช่ฮะถูกต้องถูกต้องเลยคราวนี้เราจะทำยังไงดีให้เรามีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นบนโต๊ะอาหารได้พบเจอได้พูดคุยกันนะครับที่สำคัญเมื่อเราสังเกตเห็นว่าใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเกิดปัญหาขึ้นนะครับเราอาจจะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานั้นนะฮะเราอาจจะไม่ปล่อยให้เขาเดียวดายแต่ถ้าเราผ่านการพิมพ์ไลน์บางครั้งการพิมพ์ไลน์มันไม่สะท้อนไปหาความรู้สึกด้วยเหมือนกันเราแปลความรู้สึกได้ยากแต่ถ้าเราเห็นเขานั่งคุยเราต่อหน้าเรากระชับการเอาใจใส่การถามไถ่กันมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เรานั้นเข้าใจถึงความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะหรือคนที่เรารักน่ะมากขึ้นมันก็จะทำให้เรานั้นเข้าใจถึงว่าเขามีความเสี่ยงหรือว่ามีแนวโน้มยังไงเราก็จะได้หาวิธีการแล้วก็สอดส่องดูแลเขาได้ดีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่4ครับเราจะต้องรับฟังเขาด้วยหัวใจ รับฟังคราวนี้แหละครับมันเป็นการรับฟังเขาด้วยหัวใจโดยที่ไม่ต้องใช้สมองเลยนะเราตั้งใจฟังเขาแล้วเราไม่ต้องตัดสินเขาทำให้เขารู้ว่าเราอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาอ่อนแอ ในวันที่เขาท้อแท้ให้เขารับรู้ได้ว่าเราคือพื้นที่ปลอดภัยของเขาในการที่เขาจะแบ่งปันความทุกข์ของเขาออกมาให้เราได้รับฟังเราอาจจะช่วยเขาไม่ได้ทั้งหมดครับแต่ว่าการที่เรารับฟังเขามันจะทำให้เขาแบ่งเบาความรู้สึกที่หนักที่เขาแบกไว้อยู่นั้นผ่อนคลายลงและเขาจะรู้สึกว่ามีใครสักคนหนึ่งเข้าใจเขาเกิดขึ้น
ค่ะ
แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะทำให้เราดูรู้สึกหดหู่ตามก็ตามนะฮะแต่เราก็จะฟังเขาด้วยใจแล้วก็ใช้การสื่อสารแบบโอบกอดนะฮะจับมือเขาแสดงออกถึงความเข้าใจเขาไปด้วยนะครับมันก็จะช่วยได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยเราก็คงจะต้องสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของเขาครับ เวลาที่เราจะสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของเขาคนนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการว่าสังเกตในโพสต์ต่างๆที่อยู่ในโพสต์ใน Facebook ก็ดีนะครับเมื่อใดก็ตามถ้าคนที่เรารักนะครับคนที่อยู่ ที่เราใกล้ชิดอยู่เราเห็นว่าเขาโพสต์ข้อความอะไรที่ลักษณะลดคุณค่าในตนเองนะหรือว่ามีการจากลาเราอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นเนาะหรือว่าเขาเรียกร้องความสนใจนะครับเราอาจจะต้องเข้าไปดูเขาอะครับแล้วเข้าไปไถ่ถามเขาแล้วก็ลองถามเขาดูซิมีอะไรที่เขาสามารถช่วยที่เราสามารถช่วยได้บ้างนะครับการสังเกตเหล่านี้การสื่อสารแบบนี้บางครั้งมันเป็นสัญญาณแห่งการบอกลานะฮะหลายๆเคสที่เสียชีวิตไปจากการฆ่าตัวตายจะมี keyword เหล่านี้ครับปรากฏอยู่ใน Facebook แต่เพื่อนๆใน Facebook บางครั้งแปลความหมายตรงนี้ไม่ออกว่าเขากำลังที่จะจากลาไปอย่างนี้ครับเพราะนั้นเราอาจจะต้องใส่ใจใน
อืม ค่ะ
keyword ตรงนั้นขึ้นมาเวลาเขาตั้ง status อะไรขึ้นมาบางอย่าง อาจจะเสียเวลาหน่อยนึงนะแต่เราถามเขาเพราะเราด้วยความห่วงใยเราคำถามเราอาจจะต้องตั้งคำถามเป็นลักษณะว่า มีอะไรที่เราช่วยแบ่งเบาได้ไหม อย่างเงี้ยครับให้เขารู้สึกได้เป็นคำถามปลายเปิดที่ทำให้เขาได้มีโอกาสเล่าขึ้นมาไม่เป็นคำถามที่คาดคั้นแต่เราจะใช้คำถามปลายเปิดนะครับคราวนี้มันเล่าผ่านสื่อไม่ได้ก็อาจจะต้องโทรคุยกันอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปพบเจอเขาและถ้าเกิดเจอสัญญาณเช่นนี้ครับเราอาจจะต้องสังเกตเขาและอยู่ใกล้ชิดกับเขาให้มากขึ้นนะฮะแล้วถ้าเกิดอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วเรารู้ว่าเขาเคยมีประวัติในการที่เขาจะทำร้ายตัวเองเช่นนี้มาแล้วนะฮะแต่เขาฆ่าตัวตายไม่สำเร็จเราอาจจะต้องพยายามจัดสิ่งแวดล้อมแล้วก็พยายามเก็บสิ่งเราที่มันจะทำให้เขามีโอกาสเกิดขึ้นหรือว่าพยายามจัดสิ่งเราที่หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะทำให้เขาสามารถมีโอกาสทำร้ายตัวเองได้เช่นการอยู่คนเดียวหรือว่ามีอุปกรณ์บางอย่างที่ทำร้ายตัวเองได้ในละแวกนั้นอย่างนี้ครับเป็นต้นอาจจะต้องมีการจัดกระทำกรณีที่มีอาการหนักๆหรือแม้แต่เราอาจจะพาเขามาที่ คลินิกนะครับในเรื่องของบริการสุขภาพจิตก็ได้หรือว่ากรมสุขภาพจิตสายด่วนสุขภาพจิตอย่างเงี้ยครับหรือถ้าเกิดในมหาวิทยาลัยของเราเราอาจจะไปติดต่อที่กองพัฒนานักศึกษาอย่างเงี้ยครับเพื่อจะขอรับการปรึกษาก็ได้อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะดูแลเขาได้ง่ายขึ้นแล้วก็สังเกตเขาแล้วก็เป็นแนวทางในการป้องกันได้ครับผม
อื จากที่อาจารย์พูดมาทั้ง5ข้อนี้เลยนะคะเราต้องเริ่มจากการเปิดใจก่อนรับฟังปัญหานะคะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเขามอบความรู้สึกแบบอบอุ่นให้กับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นการกอดการปลอบการจับมือให้เขารู้สึกนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ข้างๆเขามีอะไรก็คุยกับเราได้ก็จะเป็นแนวทางในการที่จะช่วยดูแลคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวเราก็สามารถช่วยเขาได้เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยครับผม
ค่ะแล้วก็มาถึงอีกข้อสุดท้ายหนึ่งแล้วกันนะคะอยากจะให้อาจารย์ฝากไปถึงนักศึกษาของมทรพระนครบุคลากรรวมไปถึงประชาชนทุกท่านเลยนะคะถ้าหากว่ามีแบบความกังวลใจมีความท้อแท้มีความผิดหวังรู้สึกสิ้นหวังนะคะอยากจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางมทรพระนครของเราก็มีช่องทางในการให้บริการด้วยอยากให้อาจารย์ฝากช่องทางในการติดต่อสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมสำหรับบุคลากรนะครับนักศึกษาตลอดจนบุคคลทั่วไปนะครับที่มีความประสงค์จะใช้บริการด้านการให้คำปรึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับยินดีที่จะให้บริการนะครับเรามีนักจิตวิทยาครับผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยให้บริการให้การปรึกษานะครับตามช่วงเวลาของเรานะครับเราจะมีออนไลน์ไว้นะครับมีการบริการทั้งแบบ onsite แล้วก็มีบริการทั้งแบบออนไลน์นะครับสามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 665 3777 ต่อ 8354 นะครับทวนอีกครั้งครับ 02 665 3777 ต่อ 8354 ครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่โต๊ะทำงานโดยตรงผมก็จะสามารถประสานงานนะครับให้กับน้องๆนักศึกษาตลอดจนบุคลากรและก็ประชาชนทั่วไปให้เข้ารับบริการได้ครับผม
ค่ะก็วันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะคะว่ามีความสำคัญแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรรวมไปถึงแนวทางในการป้องกันแล้วก็ดูแลคนที่เรารักด้วยนะคะในการป้องกันการฆ่าตัวตายที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนรอบๆตัวเรานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะดร.นเรศ กันทวงศ์นะคะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและนักจิตวิทยาการปรึกษาคณะศิลปศาสตร์มทรพระนครมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝากกันนะคะในวันที่10กันยายนวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะคะซึ่งก็เป็นวันอีกหนึ่งวันเลยที่เราควรให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเรามีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นไทยนะคะที่มีอัตราการฆ่าตัวตายที่เรียกได้ว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็มีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จมากกว่าวัยทำงานด้วยเพราะฉะนั้นแล้วค่ะเราทุกคนนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่นะคะก็ควรต้องมีการสังเกตคนรอบข้างเรานะคะคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยที่โรงเรียนนะคะต้องสังเกตพฤติกรรมกันให้ดีๆเลยโดยเฉพาะในสื่อโซเชียลนะคะถ้าหากว่าเราเห็นว่าเพื่อนหรือคนในครอบครัวเรานะคะ มีการโพสต์ข้อความนะคะที่อาจจะแบบนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ อย่างเช่นเขาอาจจะโพสต์ว่าแบบเป็นคำสั่งแบบคำล่ำลาหรือว่าเอ้ยฉันจะไปแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ต้อง ช่วยเขานะคะ อาจจะแบบทักไปคุยหรือว่าโทรไปถามนะคะว่าเอ้ยมีอะไรให้เราช่วยไหมมีอะไรเล่าให้เราฟังได้นะเราก็จะเป็นการช่วยเขาเปิดใจรับฟังอยู่เป็นเพื่อนนะคะเน้นการสื่อสารแล้วก็ที่แบบแตะไปที่ความรู้สึกอาจจะแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะกอดเขาปลอบเขาจับมือเขาให้เขาได้รู้นะคะว่าเราเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนเขาตลอดเวลามีอะไรก็คุยกันเพราะว่าสถิติการฆ่าตัวตายสำเร็จนั้นเพิ่มสูงมากขึ้นหากว่าเราเปิดใจรับฟังอยู่เป็นเพื่อนกับเขานะคะเราก็อาจจะช่วยลดอัตราการฆ่าตัวตายได้เยอะทีเดียวค่ะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคุณผู้ฟังน้องๆนักศึกษาหรือว่าอาจจะเป็นบุคลากรของทางมทร.พระนครหากว่ามีปัญหาไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะหรือที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาแล้วนะคะต้องหาใครสักคนหนึ่งในการที่จะช่วยแบ่งเบาปัญหาต่างๆช่วยรับฟังนะคะมทร.พระนครเราก็มีหน่วยงานนะคะที่จะคอยดูแลให้คำปรึกษานะคะโดยนักจิตวิทยานะคะก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะก็จะมีการให้คำปรึกษาทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออนไซต์เลยติดต่อไปได้ค่ะที่หมายเลข 02 665 3777 ต่อไปที่ 8354 นะคะก็จะมีหน่วยงานแล้วก็มีคนที่จะดูแลให้คำปรึกษาในจุดตรงนี้อยู่ใครที่มีปัญหาอะไรนะคะก็โทรไปติดต่อนัดหมายให้บริการใช้บริการกันได้เลยนะคะและสำหรับในวันนี้ค่ะก็หมดเวลาสำหรับฝนและรายการ RMUTP Update แล้วนะคะครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ